Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED หรือว่า Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับ เราจะมาเล่นเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะเออนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ไอ้ Minecraft Legends เออถูกแล้วถูกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเกมภาคที่ 3 ในจักรวาล Minecraft แล้วนะ ภาคแรกเนี่ยมันจะเป็น Minecraft ปกติ แล้วก็จะเป็นภาคต่อมาก็เป็น Minecraft Dungeon แล้วก็เป็น Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะ อันนี้ก็เป็นเกมเล่นคนเดียวนะครับซื้อแบบตลับมานะครับ เสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลย เล่นกับเจ้าตัวเครื่องNintendo Switch OLED นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เราจะมาเล่นกันเลยนะครับตัวนี้ผมซื้อมาราคาประมาณ1,000กว่าบาทนะ ไม่ต้องลงเมมเสริมอะไรนะครับ เสียบปุ๊บเล่นได้ปั๊บเลยนะครับ เล่นกับเจ้าตัวเครื่อง Nintendo Switch OLED นั่นเองนะครับลิงก์ซื้อเครื่องอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ เครื่องนี้นะครับความแรงอยู่ที่ 0.4 teraflop นะ หน้าจอเป็น panel OLED นะครับ ขนาด 7 นิ้วนะท่านผู้ชม แล้วก็มีแบตเตอรี่ถึง 4,500 มิลลิแอมป์เล่นได้นานสูงสุดถึง 6-7 ชั่วโมงเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ถอดต่อจอยได้ต่อ dock ต่อออกทีวงทีวีได้นะครับตัวนี้นะครับ ตูดชาร์จเป็นแบบ Type C นะ มาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับคนดู โค้ดหล่อโค้ดตรีโค้ดตรึงนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบว่าแนว action RPG นะครับ RTS นะท่านผู้ชมนะ ควบคุมแบบเหล่า minion ของเราไปโจมตีโถงฐานของคนอื่นนะท่านผู้ชมนะนี่มาดีครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการสร้าง ตรงนี้สักหน่อย ไปโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ คนดูนะ เฮ้ย จัดการมาหน่อยเพื่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลย เรียกลงมาครับ ตรงนี้นะครับ คนดูนะ ให้มันไปต่อสู้ให้ minion เราไปต่อสู้เห็นไหมนี่ อ๋อเรากด A เพื่อฟันได้นะ ฟันช่วย X คือเรียกนะครับ Y คือแบบเรียกรวมพล X คือสั่งนะครับ สั่ง X สมมติว่าเราจะสั่งให้มันไปตรงนู้นเราก็กดสั่งได้กด X ไปเลย
One of the villagers has just been attacked.
นี่ very good very good
Quickly,
เรียกก่อนครับ
with us. We'll get you out into the world.
To get to the ground to the world ไปเลยเด้ครับฮาฟู นี่เล่นบนเครื่อง OLED นี่ดีมากๆเลยนะท่านผู้ชมนะจอมันสีสันสดใสคมชัดมากเลยนะครับ อันนี้จอจะเป็น HD 1000แล้วนะท่านผู้ชมนะ ฮะ เชดเอาว่าเอาว่ากด skip เลย
We are honored to have you as
very nice bro นี่นะครับ อันนี้ผมก็โหลดสคริปต์ก่อน save เกมแบบ no ตรึง no god ก่อน มาแล้วว่ามาแล้วว่า เราควร link account นะ เอาจริงๆอ่ะคนดู To the get to the world รอมันโหลดนะฮะ Very nice very nice โหลด จริงๆอะโหลดมันก็ไม่ได้นานมากหรอกครับมันความเร็วมันพอๆกับฮาร์ดดิสก์แต่คนดูนะแต่ผมคิดว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆออกมานี่อาจจะต่อ micro SD card ได้นะครับ แต่ว่ามันน่าจะเร็วขึ้นกว่านี้นะท่านผู้ชมนะหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ต้องรอดู <laughs> มาแล้วว่ามาแล้วว่า นี่ อันนี้เราโผล่มาอยู่ในไหนเนี่ยในเมืองไหนเนี่ย ฮ่าฮ่า เดี๋ยวผมตั้งมุมกล้องดีๆก่อน
Welcome to our world.
Welcome to our world ยินดีต้อนรับสู่
Love to introduce
our world นะ
The village needs your help.
เดี๋ยวผมจะตั้งไงให้มันแสงมันไม่สะท้อนมา
Please go to them.
โอเคประมาณ นี้แล้วกัน
I've marked the village that's under attack on the compass and in the world
ไปคน ดู
so you can easily find it. I'll also mark areas where you're needed with a
คือ จอสี มันดีมากคนดูนะผมพูดตรงๆเลยนะครับ
of light
นี่อันนี้ก็เป็น ภาพนะครับท่านผู้ชมนะที่เราเล่นกันอยู่ setting ประมาณนี้เลยนะครับคือหลักๆกับเกมนี้ท่านผู้ชมนะมันจะเป็นแบบว่า เราทำภารกิจทำแคมเปญ
We've provided you with some starting resources, but remember that Allays can gather more for you while you make your way.
เล่นออนไลน์ได้ด้วยนะเกมนี้นะ แล้วก็ภาพค่อนข้าง สวยนะครับ frame rate นี่จะ run ได้ประมาณ 30-40 เฟรมเลยนะฮะเกมนี้นะ ไหนมันให้ไปไหน อ๋อมันตรงนี้หรอแล้วกด Y benefit เหรอ โอเคอ้าวไม่ใช่ อ๋อกดลบเพื่อเปิด map เราต้องไปจุดนี้สินะ
This village is under attack. Go to them.
โอเค ZR zoom อ๋อซูมอุ้ยตอนซูมนี่60 เฟรมได้เลยนะนี่คนดู
These villagers need your help.
อ๋อกด Y เพื่อ mark จุดไว้โอเคแล้วเราก็จะเดินทางไปนะครับนี่ฝั่งนี้ เอาละ กดวิ่งกดอะไรกดวิ่งอ๋อกดวิ่งกดลงไปตรงนี้ กดวิ่งกดไปตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดกระโดดหลบ เราจะไปจุดนี้นะครับจุดที่เรา mark ไว้นะ เฮ้ยแต่ผมจะสร้าง minion ผมก่อนนะเอาจริงๆอ่ะกดบนนะกดบนตรงนี้นะครับเพื่อที่จะ เริ่มสร้างจุด minion นะครับแล้วก็ ลิงก่อน โซนไหนดีตรงนี้โอเค confirm ให้มันสร้างทรัพยากรมุงกรไม้อะไรพวกนี้นะครับตรงนี้ โอเคเราก็จะไปนะครับ วิ่งไปฮะ very good ไปจุดนู้นกันก่อนน้องๆ Up to the top of the world เฮ้ยบูทป่ะ ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้ว เนี่ยพอเล่นบน Nintendo Switch มันจะมีข้อดีนะ คือเครื่องมันไม่ร้อนมาก อย่างที่สองคือมันสามารถที่จะเล่นข้างนอกได้ดีนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย เราต้องต่อสู้ที่นี่สินะ เดี๋ยวแป๊บนึง ลงป้อมก่อน โอ้ my god เรามาช่วยเผ่า เรามาช่วยพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ ชนเผ่า ชนเผ่า เอาว่าโดนลุมตีอยู่ What the hell โอ้โหโดนลุมโดนลุมคนดู เอาว่ะเอาว่ะไอ้พวกนี้มันมาจัดการชนเผ่าเราเหรอ ไอ้พวกหมูบ้า แกเจอฉันแน่ ไหนแป๊บนึงนะลง skill ก่อน
Those little pink monsters must be stopped.
โอเค ลง monster ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สอง เดี๋ยว minion เรา แล้วก็มา build in มันก่อนไอ้มา spawn มันนะครับ กด Y กด Y ค้างเพื่อ spawn มันออกมา มันจะมีจำกัดด้วยนะ โอเค เอามาให้หมดครับ ไปเลยพวก สวย ฟันครับ ฟันเสริม ฟันเสริมช่วยพวกมัน นี่เรียก minion เรามานะครับ เปิดไอ้นี้ก่อน เปิดกรงขังนะฮะ very good แก นี่แน่ นี่แน่ บากา oh no very good ฮะ นี่มีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ ป้อมมันจะพังนะครับท่านผู้ชมนะ ต้องเข้าไปช่วยซะหน่อยแล้ว
The immediate danger is over, but the village is devastated.
โอเค
The piglins have ruined the fountain.
เราต้อง ปกป้องไว้นี่ว่าคนดู
I can offer to help you repair nearby structures.
ตรงนี้
Get the Allays to work building one for you.
โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Minecraft Legends นะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาคที่ควรจะมีเก็บสะสมไว้นะท่านผู้ชมนะตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยมันจะเป็นเกมแบบว่าแนว RTS นะครับ RTS Action นะท่านผู้ชมนะก็คือแบบเราก็ควบคุมมินเนี่ยนเราไปต่อสู้ไปยึดจุดอะไรต่างๆ ตามนี้เลยสามารถเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะ แต่เกมนี้เล่นได้คนเดียวนะครับท่านผู้ชมนะก็ frame rate จะ run ได้ประมาณ 30-40 เฟรมนะท่านผู้ชมนะแล้วแต่ช่วงนะครับก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้แย่นะครับสำหรับเจ้าตัวเครื่องเล่นเกม OLED ตัวนี้นะ Nintendo Switch OLED ตัวนี้ภาพจอสวย ผมแนะนำถ้าซื้อตัวนี้นะครับถ้าจะแบบว่าเอาอรรถรสเอาจอสวยแนะนำเลยตัวนี้เล่นเกมพกพาได้ดีจะจัดเลยนะคุณดูนะ แล้วก็แบตอึดด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ลิงก์ซื้อเจ้าตัวแผ่นเกมอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปแล้วผมจะแปะไว้ให้นะครับ ราคาประมาณ1,100นะ ในส่วนของเจ้าตัว เครื่องก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ไปซื้อกันมาได้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า